สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตะไคร่น้ำในนาข้าวนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามาก เราจะมาดูนะครับ ตะไคร่น้ำหรือสลายไฟ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งในนาข้าว อยู่ในกลุ่มพวกสลายชนิดหนึ่ง จัดเป็นพืชชั้นต่ำ ชอบเจริญเติบโตในช่วงหน้าร้อน และในนาที่น้ำค่อนข้างนิ่ง สามารถสังเคราะห์แสงได้เหมือนพืชทั่วไป มีสีเขียวช่วงแรกๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่ น้ำในบริเวณที่มีสาหร่ายชนิดนี้จะมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณที่ไม่มีนะครับ มาดูข้อเสียของตะไคร่น้ำที่เจริญเติบโตในนาข้าวนะครับหนึ่งก็คือแย่งธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจนและก็ฟอสฟอรัส 2. แย่งอากาศ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่พืชต้องหายใจ โดยใช้ออกซิเจน ก็คือแย่งก๊าซออกซิเจนนะครับ 3. ทับข้าวเล็กทำให้ใบข้าวนะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ 4. คือถ้าในนามีตะไคร่น้ำมากเกินไป เมื่อตะไคร่น้ำตายจะเน่าเสียทำให้น้ำเน่าเสียไปด้วยนะครับ ในช่วงที่ตะไคร่น้ำตายนะก็จะมีจุลินทรีย์ทั้งหลาย เข้าไปย่อยสลายตัวตะไคร่น้ำเจ้าพวกจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายโดยใช้ออกซิเจน จะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกนี้ก็จะแย่งออกซิเจนที่อยู่ในน้ำไปใช้เหมือนกันนะครับทำให้น้ำขาดออกซิเจน แล้วก็ทำให้ออกซิเจนน้อยลงไปอีก ส่วนจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการออกซิเจน แบคทีเรียดิวซัลเฟตจะเข้าย่อยสลายโดยใช้ออกซิเจนที่มาจากการสลายซัลเฟตแล้วได้ก๊าซไข่เน่า ก๊าซไข่เน่าคือไฮโดรเจนซัลเฟตได้ก๊าซไข่เน่านี่ออกมา ซึ่งเป็นพิษกับรากข้าวนะครับทำให้รากดำไม่เจริญเติบโตไม่กินปุ๋ยอย่างในภาพนี้ครับก๊าซไข่เน่าจะมีกลิ่นเหม็น จะเห็นเป็นฟองอากาศผุดขึ้นเยอะๆข้าวจะมีอาการเดียวกับโรคเมาตอซังนะครับนี่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่มีพิษรุนแรงนะครับ สามารถทำให้คนตายได้ถ้าตกที่มีข่าวเรื่องคนตกไปในท่อระบายน้ำบำบัดน้ำเสียนะครับก็เพราะก๊าซตัวนี้แหละ ก็มาดูแนวทางแก้ไขนะครับหนึ่งก็คือเปิดน้ำทิ้งในพื้นนาแห้งเป็นระยะหากเริ่มมีตะไคร่น้ำนะครับสองหากเสียดายน้ำ <coughs> ก็ใช้เคมีนะครับ เช่นไทโอเบนคา ออกซาไดอะซอน ตระกูลคอปเปอร์นะครับ ในบ่อน้ำเลี้ยงปลาตู้ปลานิยมใช้ตัวนี้นะครับนี่คอปเปอร์ซัลเฟต ถ้าเป็นในร่องน้ำบ่อบึงใช้ยาฆ่าหญ้าไร่อ้อย ไดยูรอน อันนี้บ่อกุ้งก็นิยมใช้นะครับ ลดก๊าซไข่เน่าโดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งเขาจะเข้าไปทำลายพันธะทางเคมีของก๊าซโดยการกำจัดก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งเป็นพันธะหลักของก๊าซไข่เน่า น้ำของเสียดังกล่าวมาเป็นพลังงานและใช้ในการเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนเซลล์ผลพลอยได้ที่สำคัญก็คือซัลเฟต กลับมาซึ่งเป็นธาตุอาหารกำมะถันหรือซัลเฟอร์ ในรูปที่พืชดูดไปใช้ และได้ฮอร์โมนสารประกอบอินทรีย์รวมทั้งธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หลังจากเขาตายแล้ว อันนี้นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือการปนเปื้อนของ เชื้อชนิดอื่นๆที่เราไม่รู้ว่าอาจจะมีอันตรายถ้าเข้าไปใช้ฉีดพวก ผักพวกอะไรนี้ ที่เรากินดิบๆเนี่ยก็เป็นอันตรายนะครับแต่ถ้าในข้าวนี่ไม่มีอะไร ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูล หวังว่าคงเป็นประโยชน์มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ